สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูนะครับ ทุเรียนแดนปราสาทหินอำเภออุทุมพรพิสัยเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้มาดูนะครับ อาการของเพลี้ยนะครับ เพลี้ยลงนะครับ ใบอ่อนนะครับตัวนี้คือใบอ่อนชุดแรกนะครับนี่โดนเพลี้ยลงไปนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ดูชัดๆตัวนี้นะครับ เห็นไหมบิดเบี้ยวนี่เห็นไหมครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอใบอ่อนชุดที่สองก็เริ่มแทงมาใหม่แล้วไหมครับนี่เห็นไหมก็เลยฉีดยาชุดที่สองนะครับ ก็เลยฉีดกันไว้พอใบอ่อนออกมาเนี่ยนะครับ เพลี้ยชอบมากนะครับ แปลงนี้ส่วนมากจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ ก็เลยต้องให้ยาไว้ทีนี้นะครับ ถ้าพืชของเราเนี่ยนะครับ แตกใบอ่อนไม่พร้อมกันนี่นะมันจะเสียเวลาในการให้ยามากนะครับ เพราะต้องให้ต้นนี้ แล้วก็รอไปอีกสักนิดนึงต้นนี้ก็แตกใบอ่อนมาอีกมันเสียเวลาในการให้นะครับ ถ้าออกพร้อมกันนี่จะดีมาก ถ้าทำอ่อนให้ออกพร้อมกันได้นะครับนี่ชุดนี้ออกพร้อมกันแล้วนะครับ ชุดที่สองนะครับนี่เห็นไหมกำลังแทงอ่อนมานะต้นนี้ปกตินะครับ ใบอ่อนสวยมากนะครับมาดูต้นฝั่งนี้บ้างครับต้นนี้ก็สวยนะครับ ใบอ่อนใบข้างล่างไม่แตกใบอ่อน แต่ด้านบนยอดแตกนะครับมาดูทางนี้ครับ นี่คือทุเรียนแดนปราสาทหินอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปีนี้เล็งๆไว้4ต้นนะครับ ที่จะให้ลูกนะครับมาดูนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่จะเอาดอกนะครับ อันนี้ก็ใบอ่อนกำลังแตกทุกกิ่งเลยนะครับต้นนี้เห็นไหมครับ ใบอ่อนจะสวยมากนี่นะครับ พอใบอ่อนชุดนี้นะครับ แก่แล้วก็จะเตรียมเอาดอกแล้วทีนี้จะเอาดอกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ให้ปุ๋ยเอาดอกแล้วบำรุงเอาดอกแล้วทีนี้นะครับ ใบอ่อนสวยมากวันนี้ให้ยานะครับ ฉีดยาฆ่าเพลี้ย มีทั้งยาฆ่าเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นนะครับ แล้วก็ยาเชื้อราใส่รวมกัน3ตัวเลยนะครับ เพราะมีบางตัวที่เป็นโรคใบติดนะครับ นี่เห็นไหมครับกำลังเริ่มแทงยอดอ่อน งามมากยอดอ่อนนะครับ ยอดใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ข้างล่างไม่แตกใบอ่อนนะครับ ส่วนมากจะแตกกิ่งที่อยู่ด้านบนๆนะครับ ด้านบนนู้นนะครับ ชุดนี้ใบอ่อนแตกพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยไปนะครับ แตกพร้อมกันแล้วนะครับ ง่ายต่อการให้ยานะครับ ให้พร้อมกันครั้งเดียวจบเลยนะครับ ไม่เปลืองยาด้วยนะครับที่เล็งๆไว้นะครับ มี4ต้นนะครับ ที่จะเอาดอกปีนี้นะครับต้นนู้นนะครับนู้นนะครับ ต้นใหญ่ๆเห็นไหมครับฝั่งนู้นนะครับหนึ่งต้นนะครับ ต้นนั้นนะครับ สูงต้นที่สองต้นนี้นะครับ ต้นที่สามคือต้นนี้นะครับ ต้นที่สี่นู่นนะครับนู่นต้นที่สี่นะครับ ที่จะเอาดอกมี4ต้นนะครับ แล้วเรามาดูว่ามันจะให้ดอกไหมเหมือนที่ผมจะคิดไว้ไหมนะครับ4ต้น เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับรอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ